เบบี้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 ไอ้คุณไม่รู้เรื่อง ผมเคยเล่นเกมนี้แล้ว ต้องหยิบกุญแจ กุญแจก่อนนะคุณผู้ชม แล้วก็เพื่อไขตรงนี้เออ เจ็บพอย ก็กระโดดนั่นก็คือ กระโดดแล้วก็แดนกระโดดแล้วก็แดนเนี่ยเนี่ยแบบไม่ต้องใช้เรือเลยแต่ก็พลังงานนิดนึงนะครับผมก็หน่อย โอเคไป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 เร็วๆ โอเคคลิปนี้ก็เออมีประมาณนี้นะครับชม ผมก็เซียนนิดหน่อย อืม เอ๊ะ อะไรกัน อู้ ผมได้กุญแจอีกหนึ่งคีย์ ผมผมได้กุญแจอู้หนึ่งคีย์ เอ๊ะ ว้าวอู้ เดี๋ยวค่อยเล่นนะกันนะสไลเดอร์ใหญ่ขอลงสไลเดอร์นี้ก็ เฮ้ยสิบ ขอเลือกก่อนนะ อืม มีทางด้านนี้กับด้านนี้ แล้วก็ด้านนู้น จะเลือกอันไหนดีเนี่ย งั้น สิบ ยี่สิบสามสิบ สี่สิบห้าสิบหกสิบเจ็ดสิบแปดสิบเก้าสิบหนึ่งร้อยเย่เราได้ไปเครื่องเล่นนี้ไปรอ ไป เพื่อน ตัวก็ไปโอ้ อาร์ ไอ พี พี่เนี่ย เอออะ เออ โอ้ยมีกล้องตรวจจับด้วย ลงข้างล่าง ลงข้างล่างไปเลยเออ ไปไป ไปไปไปโอ้ โหสามารถโดดตั้งไกลเลยอ่ะ อู้ มันกระโดดสูงนะท่านี้ พลังงานเหลือสูง ไม่ได้เจอกันตั้งนานเรือนี้ เอาแต่เรือฟรีอ่ะคุณผู้ชม ผมอ่ะคิดหาแต่เรือฟรีเนาะ ไปที่หมู่บ้านโจรสลัดเลยดีกว่านะครับ เออว่ะเรือนี้เร็ว เรือนี้เร็ว ชอบผมชอบ ไม่ได้เจอกันเออตั้งนาน เออยิงเลย Speed Flash ท่านผู้ชม Speed Flash อ่ะ เขาให้ต่อยยังไงกัน เขาให้ต่อยยังไงกันน่ะ เฮ้ยเอ้ยอันนี้ง่ายอยู่อันนี้ง่ายอยู่ เริ่มง่ายอยู่ เอ้ยเอ้ย เอ้ยเริ่มง่ายอยู่เอ้ยเอ้ยไม่เป็นไรไม่เป็นไรไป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  What What เอ้า คนบ้าคนลอยได้ โอ้ เอ๊สวัสดีคุณผู้หญิง อันนี้คือ นี่กระโดดข้าม โอ้ย ตัว อี ปุ๊บ ปุ๊บปุ๊บ ปุ๊บปุ๊บ เลยเราก็เสียนดีกว่า เอาอะไรให้ เอาอะไรให้เล่นเนี่ยอะ เอาอะไรให้เล่น เตาเตาแค่เนี้ย นี่ ผมไปแล้ว อยู่ในห้องนี้ ผมเจอเลขหนึ่งนะ นี่ นี่ฟังเพลงเก่าแก่อาจจะน่าฟัง
กินข้าวกินข้าวกินข้าว
เออ ปึ๊บ ปึ๊บ เสียงใครตดไหมเนี่ย อุ้ย หน้าคน ชัดๆอู้ กลัว น่ากลัวจังเลย น่ากลัวจังเลย น่ากลัวโอ้ คนตดนะครับท่านผู้ชม มีคนตดเอง